จ้ะ พ่อจ๋าแม่จ๋าวันนี้ยายพินจะพามาดูวิธีการขยายพันธุ์ พลูราชินีหินอ่อนนะจ๊ะเขาบอกให้เลือกลายสวยๆเนี่ยเลือกลายมันก็สวยทุกลายแหละ แต่ถามว่ายายพินเลือกชอบลายไหนนี่จ้ะยายพินพามาดูนะนี่จ้ะอันนี้แสงมันอาจจะไม่สวยหน่อย นี่จ้ะอันนี้ลายขาวโบ๊ะเลย ตอนนี้สวยสุดลายขาวแล้วมีฮาร์ปเนี่ยนะจ๊ะพ่อจ๋าแม่จ๋าดูนะจ๊ะ เห็นไหม มันจะมีลายฮาร์ปด้วยจ้ะฮาร์ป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 เนี่ยเห็นไหมจ๊ะพ่อจ๋าแม่จ๋า แต่เขาเลยนิยมลายไหนเลยยายพินไม่รู้นะจ๊ะแต่ยายพินชอบลายฮาร์ปยายพินก็เลยเอามาจ้ะ วิธีการขยายพันธุ์เนี่ยจ้ะ ถ้าเราอยากให้ต้นใหญ่แล้วก็เอาไว้ต้นเดียวอย่างเงี้ยเส้นเดียวอย่างเงี้ย อย่างนี้เอาออกมาเลยตัดออกมาจึ๊บเนี่ย แล้วมาตัดครึ่งเลยจ้ะขยายพันธุ์เนี่ย เส้นเดียวถ้าอาหารสมบูรณ์เขาจะใบใหญ่เองจ้ะตอนแรกยายพินไม่รู้ไม่เข้าใจคิดว่าพันใบใหญ่พันใบเล็กยายพินเห็นเขาขายกระถางละ500ยายพินว่ามันแพงก็เลยไปเจออันนี้ราคามันถูก ก็เลยถามเขาว่ามันมีใบใหญ่ใบเล็กไหมแม่ค้าคนที่ขายก็บอกไม่มีแล้วไอ้หนูเอ้ยใบใหญ่ใบเล็กอ่ะ มันมีใบเดียวนี่แหละอันไหนมันงามมันก็ใบเล็กต้นมันเยอะอ่ะแต่ถ้าเกิดเราอยากให้ได้ใบใหญ่ๆนะจ๊ะ ให้เราเลี้ยงให้น้อยเถาจ้ะตัดออกเลย ที่การตัดเนี่ยเราจะไปตัดถึงโคนนะจ๊ะเราต้องตัดไว้สัก2 ใบเดี๋ยวเขาได้แตก2 ยอดเห็นไหมเนี่ย อย่าไปเหลือไป2 ใบเขาได้เหลือ2 ยอด ตัดเลยจ้ะไม่ต้องเสียดายเถาเดียวเราก็พอละ จึ๊บเนี่ย อันนี้เขาตัดยอดไปแล้วจ้ะพอตัดยอดปุ๊บเขาก็จะแตกใหม่ปั๊บนี่ ปุ๊บเนี่ย แช่ไว้ มีคนหลายคนเราบอกเห็นยายพินทำคลิปแล้วสงสารต้นไม้จังไม่ต้องสงสารจ้ะเขาจะได้เติบโตจ้ะเนี่ยอันนี้ยอดตัดจึ๊บ ไปนี้เราคิดแล้วกระถางนี้มันเยอะเรา ไม่ต้องการเลี้ยงกระถางแล้วเราต้องการขยายพันธุ์เยอะๆจึ๊บ นี่จ้ะจึ๊บ จึ๊บแช่ไว้ รากตัดทิ้งไปไม่ได้ใช้อะไรละรากเขาจะเกาะกันเนี้ยเขาหากินรากเขาเรียกรากอากาศเนาะ นี่ไม่ได้ใช้ละ สำหรับเพื่อนๆที่ว่างๆงานนะจ๊ะไม่ได้ทำอะไรเนี่ยจ้ะแค่นี้แหละ ได้แล้วเนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะมาแตกใหม่เป็นพุ่มเป็นพวงอีกเหมือนเดิมเนี่ยแค่นี้ แต่อันนี้เถานี้ เอาอันไหนไว้ดีเอาไหนไว้ดีเอาอันใหญ่ไว้ดีอันเล็กเอาออกเลยไม่ต้องเสียดายจ้ะพ่อจ๋าแม่จ๋า เพื่อว่าเราจะได้มีพันธุ์ขยายเราจะได้ไอ้นี่จ้ะ เป็นอาชีพของเราเนาะโอ้โหรากเกาะแน่นเลยนะเนี่ยรากอากาศเขาเนี่ยอย่ากอดแน่นสิลูกมาเอาออกโอ้หักเลยยายพินเอ้ยยายคนนี้แกสะเบ้อสะบ้าอีกแล้ว หักเลย นี่ แต่พวกนี้เขาเป็นง่ายจ้ะ ยายพินก็เพิ่งลองเลี้ยงนี่แหละ มีรากอากาศติดไม่ตายจ้ะรากอากาศเนี่ยติดไม่ตาย แล้วเอาเขาออกเลยจ้ะเอาไว้เส้นเดียวพอจ้ะ1 ข้อ2 ข้อ3 ข้อ4 ข้อก็พอละเถาหนึ่งสี่ตาก็4 ยอดอะจ้ะ เจ้าของเดิมคงจะปวดใจเนาะเห็นต้นไม้โหยายพินแกซื้อมาแล้วแกเอาของฉันมาเชือดเลย แต่เราต้องทำจ้ะมันเพื่อเป็นอาชีพจ้ะถ้าเราไม่ทำเราก็ มีอยู่แค่นี้เนาะถ้าเราอยากเดินหน้าต่อเราต้องเนี่ยจัดการจ้ะ รากแน่นมากจ้ะพ่อจ๋าแม่จ๋า ที่ขยายพันธุ์ไม่ยากเลยเนี่ยสำหรับยายพินนะ ฝีมือระดับยายพินแล้วรอดเป็นร้อยเน่าเป็นพันนับไม่ทันเป็นกอง ไอ้นี่ขยักเขาไว้ กี่ข้อ2 ข้อ จุ๊บ แค่นี้ใช้ได้ละ เดี๋ยวเขาแตกมายอดเขาก็จะใหญ่จ้ะใบมันเยอะเราไม่ต้องไปใส่ใจเลยจ้ะตัดทิ้งไปเลย ใบเยอะจัดแล้วตัดทิ้งไปเลยจะได้ไม่มีอะไรมาคายน้ำ แล้วเนี่ย เสร็จแล้วนะเรามาวางผึ่งให้แห้งนะสมมติติ้งต่างนะมาวางผึ่งให้แห้งสักครึ่งชั่วโมงเราแช่ไว้ในน้ำยาเร่งรากในครึ่งชั่วโมง แล้วมาวางไว้ข้างบนครึ่งชั่วโมง แต่สมมติติ้งต่างว่ามันแห้งแล้วนี่เลยจ้ะ เราก็ใส่เลย2 ยอดเลย กันเป็นกันตายจ้ะกันตายเผื่อว่าตายเราก็จะได้เหลืออีกยอดหนึ่งเนาะ แบบเนี้ยแค่เนี้ยดินก็กาบมะพร้าวใบกำปู ขี้วัว กับมะพร้าวเยอะๆแค่นี้นะจ๊ะ ง่ายมากจ้ะ นี่อีนี้ก็เหมือนกันอีกอีนี้ครูงาช้าง ครูงาช้างก็ทำเหมือนกันจ้ะไม่ต้องไปเสียดาย ถ้าเราเสียดายแล้วเราจะไม่มีพันธุ์จ้ะ เป็นของต้นไม้ของยายพินแล้วต้องอดทนทุกต้นจ้ะ เพราะถ้าเราไม่ทำอย่างนี้เราก็มีพันธุ์อยู่แค่เนี้ย เราก็ไม่มีพันธุ์ขยายถ้าเราไปซื้อมาปลูกเยอะๆมันก็ไม่ไหวมันก็จะเปลืองตังค์จ้ะ นี่ปูงาช้าง ใส่น้ำยาเร่งรากและใส่เครื่องดื่มชูกำลังสักหน่อยสิอ้าวหมด จะใส่เครื่องดื่มชูกำลังสักหน่อยสำหรับเพื่อนๆที่ไม่มีน้ำยาเร่งรากก็ใช้เครื่องดื่มชูกำลังได้นะจ๊ะ ยังไงยายพินก็ฝากคลิปนี้ไว้แค่นี้นะจ๊ะนะจ๊ะ